ดู ดู ออกมา ทำไมเมื่อกี้นี่ของ หลุดไปแล้วของเรียบร้อยลงเหลือน้ำเรียบร้อย ทำไมนะ มีปลาอยู่ ดูดูดู ดู ออกมา อืม ดู ดูดูดู ชึบนี่ ดึงโอ้โยโยดึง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 เอ้า <laughs> นี่ดอกแรกหลุดเนาะโอ้เลือดไหล โย ใส่แว่นครับ ห่วย ใส่แว่นครับนี่ดอกแรกหลุดซื้อเนาะโอ้ยลงไปเล่นน้ำเลย นี่ไปเลยมาไปประขาดด้วย นี่ตูรุดบ่นี่โมเมนต์คนละตูอยู่ แว่นเนาะ <laughs> เฮ้ย นี่ โอ้ยตัวละปนนี่แหละ เอาตัวยังไงนะมาสวมนะ